ไปได้ผู้ป่วยโควิดวิกฤตรายแรกของสุราษฎร์ธานีกันบ้างที่เราอ่านข่าวมาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาจารย์หมอยกให้เป็นเคสแรกของประเทศไทยเลยที่ผู้ป่วยเนี่ยใช้ท่อช่วยหายใจและก็รอดชีวิตนะครับนะและก็รักษาได้สำเร็จนั่นเองครับ
ค่ะ
ไปแล้วนะครับจากกรณีที่ชายวัย 49 ปีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 รายแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าเราจำกันได้นะครับ
เคทีกันดิดไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวนี่แฟ้มภาพนะครับนี่แฟ้มภาพนะย้ำอีกทีหนึ่งก็เป็นติดเชื้อจากปัตตานี
ค่ะ ค่ะ
และก็มีอาการรุนแรงนะครับถึงขั้นวิกฤตโรคแทรกซ้อน ทีมแพทย์โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีครับพยายามสุดความสามารถใช้เวลาสำเร็จ1 เดือนคือ30 วัน
ค่ะ
รักษาผู้ป่วยรายนี้จนหายครับและอนุญาตได้กลับบ้านแล้ว
ค่ะ
ย้ำอีกทีว่าหายและกลับบ้านแล้วนะครับ
แล้วก็ย้ำอีกทีว่าภาพเรียกเป็นแฟ้มภาพนะคะ
นะครับเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะครับอันนี้พามาได้แต่เดี๋ยวนี้ท่านเป็นท่านนายกสมาคมอุรวิทย์แห่งประเทศไทยนายแพทย์นิติพัฒน์เจียรกุลกับน้องแน่น
ค่ะแล้วก็ท่านก็ยังเป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลท่านก็ได้เคยโพสต์ Facebook ระบุว่าเคสรายนี้นี่แหละเป็นผู้ป่วยวิกฤตรายแรกของประเทศไทยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เครื่องช่วยหายใจไปพร้อมๆกันเพราะว่าปอดอักเสบรุนแรงรวมกับมีอาการไตวายเฉียบพลันจากโรคไตเดิมอยู่แล้วนะคะก็สามารถออกจากเครื่องช่วยหายใจก็คือสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจนี่แหละได้โดยฝีมือการดูแลของทางทีมแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับรายที่2เนี่ยก็มีอาการคล้ายๆพันนี้เหมือนกันค่ะมีอาการปอดอักเสบรุนแรงเหมือนกันแล้วก็สามารถเอาท่อช่วยหายใจเนี่ยออกมาได้จนตอนนี้สามารถหายใจเองได้แล้วค่ะสำหรับรายที่2นี้อยู่ที่ศิริราชนั่นเองค่ะ
นะครับผู้ป่วยปอดอักเสบรุนแรงสามารถเอาท่อช่วยหายใจออกและหายใจได้เองนะครับอันนี้ก็แสดงความยินดีกับผู้ป่วยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องชื่นชมนะครับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีด้วยแล้วก็ย้ำอีกทีมาได้ว่าภาพเป็นภาพแฟ้มภาพหลายคนตั้งทำให้หมอพยาบาลไม่สวมหน้ากาก
ค่ะ อืม
เป็นแฟ้มภาพนะครับ
ค่ะ